Lottobanban สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมีสถิติฮานอยนะคะ วันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมมาฝากกันนะคะ ก่อนอื่นเรามาดูวันที่ ยี่สิบ กันก่อนนะทุกคนว่าสถิติของเราไปถึงหรือไม่ไปถึงยังไงนะคะ เก้าเจ็ดสี่ อ่า ไปถึงหรือไม่ไปถึงไงวันนี้มีพระเอกหรือไม่มีพระเอกทุกคนสำหรับตารางเนี่ยแตกทุกฮานอยนะ ถ้าใครไปปรับใช้เป็น เอ่อ เจาะบนเอาตารางไปเป็นวินบนล่างเนี่ยก็ได้ทุกฮานอยเลยนะคะอ่ะเรามาดูกันก่อนนะทีละตัวกันนะคะ มาดูพิเศษของเรา เก้าเจ็ดสี่ เก้าเจ็ดสี่แปดศูนย์ ทุกคน เก้าเจ็ดสี่แปดศูนย์ นะคะ เจาะอาจจะไม่มาทุกคนตัวเจาะนะคะ แต่ว่าตารางก็แตกนะคะ แปดศูนย์ นะทุกคนนะ แปดศูนย์ นะคะ วันนี้หวยลาวแล้วต้นบ้านบอกมันไหลอย่างเงี้ย เหมือนเหมือนงวด สามเจ็ด สามเจ็ด แล้วก็สามหนึ่ง ทุกคนมันก็ไปลาวอีกนะคะ วันนี้ต้นบ้านคิดว่า แปดศูนย์ สามศูนย์ ไปลาวแน่ มาจริง สามศูนย์ ทุกคนในห้องก็น่าจะได้กันอยู่นะคะ ศูนย์ไม่เข้าเลย ศูนย์หวยลาว ปวดหัวมากเลยทุกคนนะคะ แต่ว่าเราต้นบ้านดูตามเลขไหลแล้ว มันมาตามนอยทุกคนนะ แปดศูนย์ สามศูนย์ แล้วต้นบ้านก็กันให้พี่ๆในห้องก็มีคนได้เยอะอยู่เหมือนกันนะ ทักหลังบ้านมาก็ยินดีด้วยนะคะ ยินดีด้วยนะ คือการให้นาทีสุดท้าย มันไม่ไม่เชิงนาทีสุดท้ายทุกคนพอปกติออกปุ๊บแล้วต้นบ้านก็บอกเลยว่า แปดศูนย์สามศูนย์ เนี่ย น่า น่าจะมาลาวแน่ๆนะคะ มาจริงนะคะ วันนี้นะคะ เอาละนะ เรามาดูตัวต่อไปค่ะ ตัวปกตินะคะ แปดแปดศูนย์หนึ่งหนึ่ง มา แปดแปดศูนย์ นะทุกคนนะ แปดแปดศูนย์ นะคะ แต่ว่าเด่นนะคะ เด่นมาไหม แปดห้า มานะคะ อันนี้ก็ แปดห้า ได้นะคะ ถ้าเป็นตัวเด่นนะ ไปค่ะ ไปถึงนะคะส่วนตัวเด่น วี ไอ พี หนึ่งห้าสาม มาไหมมานะคะ ห้าสาม ตัวเจาะเราได้ไปตัวหนึ่งทุกคนนะคะ เก้าศูนย์ ตรงนี้นะ เออ วี ไอ พี ของเราพระเอกอีกแล้วทุกคนนะ เออ เทใจไปทาง วี ไอ พี กันนะทุกคนนะคะ มันค่อนข้างเข้าดีนะคะ ตัวเจาะนะคะ ตัวเจาะค่อนข้างไป วี ไอ พี ดีนะคะ ทั้งเน้นทั้งเด้งบนล่างเลยนะทุกคน เออ ดูจากสถิติ สามวัน สี่วันย้อนหลังได้นะคะ คือ วี ไอ พี เนี่ยไปดีมากๆนะคะ ก็ตัวเด่นอ่ะไปทั้งสามฮานอยนะคะ ตัวเจาะเราได้แค่ วี ไอ พี นะ ก็ยังดีค่ะ วี ไอ พี ของเรานะ ก็ยัง ตีเสมอให้เราได้อยู่นะทุกคนนะ ก็เทใจไปทาง วี ไอ พี เขาเนาะ ลองดูนะคะ ทางเลขกันมาทาง วี ไอ พี นะคะ มา มาดูวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันค่ะทุกคน <coughs> ช่วงนี้ที่นี่ร้อนมากนะคะ ร้อนมากจริงแล้วคือ มันไม่มีแอร์ทุกคน เพราะว่ามันร้อนประมาณสัก สามสี่ เดือนนอกนั้นมันก็จะเป็นหน้าหนาว winter autumn อะไรอย่างนี้ไปนะคะ แต่ว่าช่วงนี้ร้อนจริงๆ ร้อนตับแลบมาก <laughs> มาค่ะ แต่ว่าก็ยังดีกว่าฝนตก เพราะฝนตกแล้ว Wi-Fi จะจะพังนะคะ ทุกคนเป็นยังไงกันบ้างคะ สบายดีกันไหมเนาะนะคะ มา มาดูตารางกันค่ะ เราต้นบ้านได้สี่สาม สี่สามสองนะทุกคน สี่สามสอง แปดเจ็ดหกนะคะ ตารางในวันพรุ่งนี้นะคะ ยังไงก็ลองปรับใช้ดูนะนะคะ มา สี่แปดนะคะ สี่เจ็ด สี่หก สามแปด สามเจ็ด สามหกนะคะ สองแปด สองเจ็ด แล้วก็สองหกนะคะ สองแปด สองเจ็ด แล้วก็สองหกนะ มาดูตัวกันค่ะ แล้วต้นบ้านก็จะกันเป็นหลักหกหลักเก้าให้นะคะ ก็จะกันเป็นเก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ แต่เมื่อวานมันมาตำแหน่ง ตำแหน่งนี้มากทุกคนนะ แปดศูนย์ เมื่อวานมันก็ไม่แน่เหมือนกันมันอาจจะมาไปหกแปดเก้าไงทุกคนก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมดูนะคะ แล้วต้นบ้านก็เป็นเพียงทางเท่านั้นทุกคนก็วิเคราะห์กันไปเนาะ ช่วยๆกันไปนะคะ ทุกคนก็วิเคราะห์ช่วยต้นบ้านด้วยดูจากโอ้ย ชนกล้อง ดูจากเอ่อตารางดูแล้วก็วิเคราะห์กันไปนะคะ ก็ เป็นแนวทางกันไปนะคะ ตอนนี้ตัวกันเนาะ ตัวกันนะคะ มา มาดูตัวเน้นกันค่ะทุกคนนะ มาดูตัวเน้น ชุดเน้นก็ยังเป็นตำแหน่งเดิม แล้วต้นบ้านก็ยังคิดว่ามันจะจะล็อกตำแหน่งเป็นสามและหกในวันพรุ่งนี้นะคะ สามและหกในวันพรุ่งนี้มาดูหลักสามกันค่ะ ก็จะมีสามแปด สามเจ็ด สามหกนะคะ หลักหกก็จะมีสี่หก สามหก สองหกนะคะ เน้นเน้นเด่นเด่นก็จะประมาณนี้ที่วงวงไว้นะทุกคนก็ลองพิจารณาดูนะคะ เลขก็มีเข้าไม่หลุดนะ ทำความเข้าใจกันด้วยนะคะ มา มาดูสามตัวกันลองดูซิทุกคนนะ มา นะคะ มาดูกันนะคะ เออ สามสี่แปด เป็นไงทุกคน สามสี่แปด สามสี่แปด สามสี่เจ็ด นะคะ สามหกสอง สามเก้าสอง แล้วก็เจ็ดแปดสาม มา เจ็ดแปดสาม อ่ะ หกชุดนี้นะคะ ยังไงทุกคนก็ลอง เอ้ย หกหรือห้า สอง สี่ ห้า อ่ะ มา หนึ่งแปดสาม ยังไงก็ลองเลือกดูนะคะ เผื่อ ดวงดีนะคะ ก็เราต้นบ้านทำสามตัวเข้าไง พรุ่งนี้ก็ลองมาลุ้นสามตัวให้สามตัวแตกดูเนาะ ไม่แตกก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็ ลุ้นสนุกสนานทุกคนอย่าไปเครียดมากนะคะ ยังไงก็ฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ต้นบ้านด้วยนะคะ เป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ให้กันต่อไปนะคะ เดี๋ยวไงเจอกันใหม่พรุ่งนี้ทุกคนสวัสดีค่ะ